สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งสี่ภาค วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูข้าวซอยเมืองตากค่ะ ข้าวซอยคืออาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือของประเทศไทย เดิมเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวฮ่อ เป็นอาหารที่คล้ายเส้นบะหมี่ในน้ำซุปที่ใส่เครื่องแกงรสจัดจ้านค่ะ มีเครื่องเคียงได้แก่ผักกาดดอง หัวหอมแดง และเกี๊ยวทอด และมีเครื่องปรุงรสเช่น พริกป่นผัดน้ำมัน น้ำมะนาว น้ำปลา และน้ำตาล ในตำรับดั้งเดิม เนื้อที่ใช้เป็นเนื้อไก่หรือเนื้อวัว แต่ในปัจจุบันร้านอาหารหลายแห่งได้มีการใช้เนื้อหมูแทนค่ะ วัตถุดิบที่จะใช้ในการทำเมนูนี้มีดังนี้ค่ะ เนื้ออกไก่ จะนำเนื้ออกไก่ไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ หลังจากที่หั่นเสร็จแล้วนำไปหมักด้วยซอสน้ำมันหอย ผงรสดีและผงกะหรี่ค่ะ พริกแกงข้าวซอยนำไปผัดกับน้ำมันให้หอม เตรียมไว้ก่อนค่ะ แผ่นเกี๊ยวนำไปหั่นเป็นเส้นยาว กว้างประมาณหนึ่งเซน หรือถ้าหากใครชอบเส้นใหญ่กว่านั้น ก็หั่นได้ตามชอบเลยนะคะ ส่วนกะทิเราจะใช้กะทิคั้นสดนะคะ เพราะกะทิคั้นสดจะหอมหวานมันกว่ากะทิกล่องค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำหางกะทิใส่หม้อ ยกตั้งเตา เปิดไฟแรงๆ เพื่อให้หางกะทิร้อน เมื่อหางกะทิร้อนจัดดีแล้ว เราจะนำหางกะทิไปละลายกับพริกแกงค่ะ ตักพริกแกงใส่กระชอน แล้วตักหางกะทิที่กำลังร้อน ใส่ตามลงไป แล้วคนไปคนมาให้ทั่วๆ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าหางกะทิจะหมด ส่วนพริกแกงก็จะเหลือเป็นแค่กาก เราก็จะนำกากนี้ทิ้งไปค่ะ เหตุผลที่เรานำพริกแกงไปละลายกับหางกะทิ แล้วกรองด้วยกระชอน ก็เพื่อให้น้ำแกงออกมาเนียน สวย ทำให้น่ารับประทานมากขึ้นค่ะ ตอนนี้พริกแกงก็ได้ละลายกับหางกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้น้ำแกงออกมาสีสันสวยงามมาก น้ำแกงเนียนไม่มีกากของเครื่องแกงเลยค่ะ ต่อไปนำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันไปสองช้อนโต๊ะ เราจะนำไก่ที่หมักไว้มาผัดค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้ว ให้นำไก่ที่หมักไว้ใส่ลงไปผัด คนไปคนมาสักพักหนึ่ง ให้เนื้อไก่สุกพอประมาณ หลังจากที่ผัดไก่ไปมาสักระยะ ให้นำหัวกะทิที่แบ่งไว้ใส่ลงไปผัด แล้วคนไปคนมา ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้ตักไก่ใส่ลงไปในหม้อแกง หลังจากที่ใส่ไก่ลงไปแล้ว คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แล้วใส่หัวกะทิที่แบ่งไว้ลงไป เหลือหัวกะทิไว้อีกนิดหน่อย เพื่อไว้ใส่ตอนก่อนที่จะยกหม้อลง เพื่อให้น้ำแกงดูสวย ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้ว จะมาเริ่มปรุงรสชาติเดี๋ยวนี้กันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทราย ตามด้วยใส่ผงรสดี น้ำปลา และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เครื่องปรุงจะค่อยๆใส่ค่อยๆปรุง แล้วลองชิมดูก่อนนะคะ หากรสชาติยังไม่ได้ที่ค่อยปรุงเพิ่มค่ะ รสชาติของแกงข้าวซอยจะมีรสหวานนำและเค็มตามค่ะ ลองชิมดูแล้ว รสชาติถูกปากถูกใจ เป็นอันเสร็จขั้นตอนของน้ำแกงข้าวซอยแล้วค่ะ จะมาทอดเกี๊ยวกันต่อเลยนะคะ เมื่อทอดเกี๊ยวเสร็จแล้ว จะมาทำพริกป่นผัดน้ำมัน เพื่อเอาไว้ใส่ตอนทำข้าวซอยทานกันค่ะ แต่สำหรับบางคนที่ไม่ทานเผ็ด เขาก็จะไม่ปรุงพริกผัดนี้ลงไปในชามข้าวซอยค่ะ นี่เป็นเครื่องปรุงและเครื่องเคียงทั้งหมดที่จะใช้ใส่ในชามข้าวซอย มีดังนี้นะคะ พริกป่นผัดน้ำมัน ผักกาดดอง หอมแดงซอย ถั่วงอก มะนาว ต้นหอมผักชีซอย และเกี๊ยวทอดกรอบค่ะ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว จะไปทำข้าวซอยทานกันเลยค่ะ โดยนำเส้นบะหมี่ไปล้างน้ำเย็น ก่อนที่จะลวกนะคะ เพื่อที่เส้นจะได้ไม่ติดเป็นปึกค่ะ นำเส้นบะหมี่ที่ล้างน้ำแล้ว ใส่ไปในน้ำที่กำลังเดือด ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วตักขึ้นใส่ชาม หลังจากนั้นให้ตักน้ำแกงข้าวซอยในหม้อใส่ลงไป หลังจากที่ตักแกงข้าวซอยใส่ลงไปในชามบะหมี่ ให้นำเครื่องเคียงทั้งหมดใส่ลงไป เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ข้าวซอยไก่เมืองตากค่ะ ขอทุกๆท่านที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี จงถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ